นี่คือการตีบอสลิงยังไงให้ได้ damage มากที่สุด โดยจะมีอะไรบ้างนั้นติดตามได้ในเปิดคัมภีร์ B BUNZO
โดยเนื้อหาในคลิปนี้เราจะพูดถึงการตีบอสลิงนะครับที่เป็น beta ใหม่ ซึ่งมีตัวละครเชียนเล่นเซียนะครับเป็น damage หลัก และทีม beta เดิมนะครับที่ยังไม่มีตัวละครแบบเชียนเล่นเซีย โดยผมจะไปดูทั้งการตีแบบกดเอง และการตีแบบ auto ว่าแตกต่างกันอย่างไร แล้วแบบไหนสามารถรีด damage ได้มากกว่ากัน ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องมาทำความรู้จักกับบอสตัวนี้กันก่อนดีกว่า skill ที่สำคัญของบอสลิงมีอะไรบ้าง และเราควรจะเลือก buff แบบไหน เพื่อให้รีด damage ให้ได้มากที่สุดในแต่ละรอบนั่นเองนะครับ ด้วยบอสวานอนไททันยักษ์จะมี skill โจมตีทั้งหมด 3 skill นะครับ ซึ่งแต่ละ skill นะครับจะโจมตี damage เท่ากับค่า Max HP ของแต่ตัวละครของเรานั่นเอง ยิ่งเรามี Max HP เท่าไหร่นะครับเขาก็จะตีตามเปอร์เซ็นต์ของ Max HP เอาเลยนะครับ โดยทีมแรกนะครับที่ผมจะสอนในการตีบอสก็คือทีม beta ที่มีเชียนเล่นเสียครับผม ด้วยทีม beta ที่มีเชียนเล่นเสีย damage หลักๆนะครับจะมาจากเชียนเล่นเสียเป็นหลัก และ damage รองจะมาจากตัว damage 2ตัวคือเสี่ยวอู่กับถังซานนะครับที่ผมเลือกใช้ในวันนี้ 3 ตัวหลังนะครับจะมีในส่วนของ buff 2ตัว แล้วก็ตัวแปะ debuff อีก 1 ตัวนะครับอาอินนะครับและถังเย่หัวที่คอย buff cri และ buff cri damage นะครับส่วนหยางอูตีนะครับผมจะเอามาคอยแปะ debuff เพิ่ม damage นั่นเอง นี่จะเป็นการเรียง combo นะครับที่ผมใช้เริ่มจากการเปิด buff ของถังเย่หัวก่อนนะครับต่อด้วยการเปิด buff ของอาอินนะครับจากนั้นเปิด damage ด้วยน้อง6ปีกหรือเชียนเล่นเสีย จากนั้นก็ต่อด้วย damage ของถังซานเสี่ยวอู่และปิดท้ายด้วยยางอูตีในการทำ damage นั่นเองนะครับทุกคน ในส่วนของวงแหวนนะครับในส่วนของ damage หลักๆ ไม่ว่าจะเป็นเชียนเล่นเซียหรือถังซานนะครับผมก็จะเลือกในส่วนของวงแหวนหมีเป็นวงแหวนหลักเนาะเพราะว่าเป็นในส่วนของวงแหวนที่คอยเพิ่ม damage ให้กับตัวทีมของเรานั่นเอง ส่วนตัวละครอย่างเสี่ยวอูนะครับผมก็จะเลือกในส่วนของวงแหวนจิ้งจอกนะครับเพื่อเสริม damage ให้กับตัวละครอย่างเสี่ยวอูของเรา ส่วนในตัวละครสาย sup อย่างอาอินและถังเย่หัว เราจะเลือกเป็นในส่วนของวงแหวนสายพืชนะครับเพื่อที่จะช่วยในการ heal การ buff ต่างๆ ของตัวละครสาย sup และตัวสุดท้ายอย่างยางอูตีนะครับผมก็จะเลือกในส่วนของวงแหวนหมีเพื่อมาเพิ่ม damage ในส่วนของกระดูกเซตของทีมหลักๆ ที่ใช้สร้าง damage ผมจะใช้เป็นในส่วนของนี่ครับกระดูกม่านอสรพิษหัวหลัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียนเล่นเซีย เสี่ยวอูหรือถังซาน ส่วนถ้าเป็นตัว sup นะครับที่เป็นตัว sup คอย buff ต่างๆ ผมก็จะมี 2 เซตนะครับที่ใส่ก็จะเป็นในส่วนของ sup สายแท้งเนาะเป็นตัวละครอย่างเย่หัวก็จะใส่ในส่วนของกระดูกกินเลนนะครับและถ้าเป็น sup สาย heal นะครับผมจะใส่ในส่วนของกระดูกเถาวัลย์อสูรนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ combo กระดูกวงแหวนนะครับของแต่ละตัวละคร เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการวน combo ยังไง การตี combo ยังไงไปลุยกันเลยครับแต่ก่อนจะไปตีนะครับผมขอเพิ่มเรื่อง buff ก่อนในวันที่ 8 ที่เปิดเกมนะครับเขาจะมีการเลือก buff ได้ 2 buff นะครับที่ใช้ในการตีบอสวานอนไททันนะครับซึ่ง buff ที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเลือกก็คือ 1 buff CP ไหลเวียนเนาะ buff นี้นะครับจะช่วยให้ฝ่ายเราเมื่อเริ่ม turn นะครับจะปล่อย skill วิญญาณลดลง 1 อันนะครับแล้วก็ buff ที่2นะครับคือ buff ตีบวก cri นะครับเป็นการเพิ่ม cri ให้ฝ่ายเราถึง 30% นั่นเองเนาะก็ให้เลือก2 buff นี้มานะครับงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็จะ buff ถังเย่หัวก่อนนะครับ ต่อด้วย buff อาอินนะครับทุกคน หลังจากนั้นเมื่อ buff เสร็จแล้วก็จะเป็นการเพิ่ม damage ด้วยการโจมตีเนาะ ก็คือน้องหกปีกไปก่อนเลย นี่2รอบเลยครับสำหรับการออก skill เบิ้ล ต่อไปก็เป็นเสี่ยวอูนะครับ ตามด้วยถังซานนะครับทุกคน แล้วก็ปิดท้ายท้ายสุดด้วยหยางอูตีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจบ combo ใน loop แรกเนาะ แล้วก็วนมาเป็นในส่วนของเย่หัว จะเห็นว่าน้องหกปีกออกไปตีเบิ้ลนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาอินในการฮิวเลือดต่อนะครับ แบบนี้ แล้วก็ถังซานนะ เพราะว่าถังซานยังไม่หมดกายแท้เนาะ แล้วก็หกปีกเสี่ยวอูนะครับ ก็จะวนลูปไปประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เราเห็นแล้วเนาะว่า เพื่อนของเราเลือดลดกันเยอะมาก เราก็ใช้ฮิวอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งในทีมไปนะครับ damage เราจะลดลงนะครับ เห็นไหมว่าเมื่อเราใช้ skill ulti ของเพื่อนตัวละครในทีมนะครับ น้องหกปีกก็จะทำการ ตีเบิ้ลอีกหนึ่งครั้งเนาะ ใครยังไม่รู้ว่าความสามารถของน้องหกปีกตีเบิ้ลนี้มาจากอะไรนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปนี้ได้เลย สรุป damage นะครับเราก็ได้ไปอยู่ที่ 43 ล้านนะครับ อันนี้คือเป็นการเล่นแบบกดมือเนาะ ต่อไปจะไปดูการเล่นแบบ auto นะครับว่าจะได้ damage ที่เท่าไหร่ ต่อไปผมจะเป็นการ auto ให้ดูนะครับว่าทีมนี้ก็สามารถลง auto ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ damage ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวแหละสำหรับทีมเชียนเล่นเซีย โดยการเรียง skill auto ผมก็จะเรียงเหมือนเดิมนะครับ เริ่มด้วย buff ถังเย่หัว อันที่ 2 เป็น buff อาอินนะครับ อันที่ 3 เป็นเชนเล่นเซีย 4 เป็นถังซาน 5 เป็นเสี่ยวอู่ และ 6 ปิดจบด้วยหยางอู่ตีนั่นเองนะครับผม ไปลองดูกันเลยว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่ เริ่มแรกด้วย buff ถังเย่หัวนะครับ พอลิงทุบปุ๊บ ต่อไปเป็นของอาอินนะครับ เพิ่มเลือด เพิ่ม cri เนาะ แจก debuff จาก หยางอูตีมแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของเชนเลนเซียออก skill นะครับ ulti ของเชนเลนเซีย ฟาดลงไป บุ้ม 900,000 อีกครั้งหนึ่งเนาะ ออกเบิ้ลอีกครั้งนะครับ บุ้ม 1,100,000 มาเป็นถังซานแล้วก็ต่อด้วยเสี่ยวอูนะครับ ถังซาน 800,000 นะครับ เสี่ยวอู 1 ล้านนะครับ damage เนาะ ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะสำหรับเสี่ยวอู damage เดียวก็แรงครับทุกคน ปิดจบด้วยหยางอูตี 200,000 เนาะ เราจะเน้นหยางอูตีเอามาใส่ debuff นะครับทุกคน ก็จะเห็นได้ว่าเนาะทีมของเราก็จะวน loop ประมาณนี้เรื่อยๆนะครับ 6 ปีออก skill เบิ้ลแล้วนะครับทุกคน 2 ล้านนะครับรอบนี้ เพราะว่าได้ buff ของหยางอูตีมาด้วยเนาะ เมื่อกี้ damage เลยกระโดดไปที่ 2 ล้าน เห็นไหมว่าค่อนข้างที่จะออก skill บ่อยมากๆนะครับสำหรับเชียนเล่นเซีย คือตัวละครเชนเนเซียนี่ผมแนะนำว่าให้หาจริงๆครับเพราะว่ามันเป็นตัว beta ในตอนนี้เนาะ ใครที่หามาได้ก็จะสามารถทำ damage ได้เปรียบในส่วนของบอสในส่วนของกิจกรรมที่ต้องวัด damage กันนะครับ มันค่อนข้างที่จะห่างเลยนะครับทุกคนและถ้าได้เขตแดนทูตสวรรค์มาอีกนะโอ้โห damage ต่างกันลิบลับเลยนะครับสำหรับคนที่มีเชนเล่นเสียกับไม่มีเชนเล่นเสีย เห็นไหมครับอันนี้ก็ได้ประมาณ 42 ล้านนะครับเนาะสำหรับคอมโบ auto ต่อไปจะเป็นคอมโบของทีมที่2นะครับกรณีที่ไม่มีเชนเล่นเสียนะหลังจากที่เรานำเชนเล่นเสียออกจากทีมไปนะครับตัวเราก็จะขาด damage อยู่1ตำแหน่งนะครับซึ่งผมจะใช้เสี่ยวอูร่างเด็กนะครับแทนในส่วนของตำแหน่งที่ขาดไปเนาะเพราะน่าจะเป็นตัวละครที่ทุกคนสามารถปั้นขึ้นดาวแดงได้กันแล้วนะครับสำหรับ เกมเปิดวันที่ 8 วันนี้เนาะ เอามาแทนแบบนี้ แต่ว่าเสี่ยวอูร่างวัยเด็กนะครับค่อนข้างที่จะมี HP น้อยนะครับดังนั้นผมจึงเปลี่ยนในส่วนของตัว heal อย่างอาอินเนาะที่อาจจะมี heal แล้วก็มี cri แต่ว่า heal อ่ะจะเบากว่าหลงหลงนะดังนั้นผมจึงใช้หลงหลงแทนนะครับใครที่มีหลงหลงแนะนำว่าให้ใช้หลงหลงแทนจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเนาะเสี่ยวอูร่างวัยเด็กเราจะไม่ตายก่อนที่จะจบ turn ที่ 7 ของบอสนะครับแบบนี้นะครับส่วนมาดูในส่วนของวงแหวนนะครับวงแหวนผมก็จะเล่นคล้ายๆเดิมเนาะประมาณนี้นะครับเนาะเสี่ยวอูทั้งสองร่างก็เล่นเป็นในส่วนของวงแหวนหมาจิ้งจอกแล้วก็ถังซานเล่นเป็นในส่วนของวงแหวนหมีนะครับ อย่างอูตีเล่นวงแหวนหมีเนาะส่วนสาย sup ทั้งสองตัวเล่นเป็นสายดอกไม้เป็นต้นนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของกระดูกนะครับ กระดูกนะครับผมก็จะเล่นประมาณนี้เนาะ สายฮิวนะผมจะเอามาไว้ให้ในส่วนของตัวหลงหลงเนาะกระดูกฮิวแล้วก็ส่วนตัว sup อีกตัวจะเป็นกระดูกสายแท้งนะครับสายลด damage เป็นต้นนะครับประมาณนี้เนาะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู combo กันดีกว่าว่าเรียงยังไงผมก็จะเรียงประมาณนี้เลยนะครับเริ่มจาก buff ก่อนนะแล้วก็ตามด้วยหลงหลงฮิวนะครับตามด้วยถังซานเสี่ยวอูเสี่ยวอูร่างวัยเด็กแล้วก็ปิดจบด้วยหยางอูตีนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันจริงๆเลยนะครับว่าจะใช้แบบไหนไปลุยกันเลยครับ เปิดเกมมา buff ถังยี่หัวเลยนะครับเนาะ ทุบปุ๊บ skill หลงหลงเลย พอมันใช้ร่างกายแท้นะครับ skill ทุกอย่างจะ reset ให้ใช้ได้อีกครั้งเนาะ จากนั้นเราก็ใช้ในส่วนของถังซานเสี่ยวอูต่อเลยนะครับสำหรับ skill เนาะแล้วก็ ต่อด้วยเสี่ยวอูร่างวัยเด็กนะครับ จะสังเกตว่าข้างบนของ buff นะครับยังจะมี buff cri อยู่นั่นเองนะครับจากถังเย่หัวเนาะ แล้วก็เราจะปิดจบด้วยหยางอูตีนะครับแบบนี้ combo loop แรกก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็คอยสังเกตลิงชุบอีกครั้งนะครับ นอกจากนั้นเราจะใช้ ulti ของนิ่งหลงหลงเพื่อฮิวเลือดให้กับเพื่อนในทีม เนาะแล้วก็ buff ในส่วนของถังเย่หัวนะครับเพื่อเสริม buff crit damage ให้กับเพื่อนในทีมครับจากนั้นด้วย ulti ถังซานเสียวอู่แล้วก็เสียวอู่ร่างเด็กนะครับต่อเลย แล้วปิดจบด้วยหยางอูตีเช่นเดิมนะครับ combo ก็จะวน loop ประมาณนี้นะครับที่สำคัญเลยคือพยายามเลี้ยงเลือดนะครับไม่ให้ตัวละครเรา พวก buff ต่างๆหรือตัว damage ตายไปซะก่อนถึง wave บอส wave ที่7นะครับเนาะไม่งั้น damage มันจะลดลงอย่างมากนะครับถ้าตัวละครของเราตายก่อนที่บอสจะถึง wave ที่7ผมขอ buff cri กับถังยี่หัวให้ก่อนนะครับ buff cri damage ของถังยี่หัวเรียบร้อย Damage ก็ได้ประมาณ 24 ล้านนะครับ จะเห็นได้ว่าแตกต่างกับทีมแรกที่มีเชียร์เนเสียอย่างเห็นได้ชัดเนาะ เพราะว่าในกรณีที่1เนาะเชียร์เนเสียเป็นตัว beta ในตอนนี้นะครับ รวมถึงมันสามารถออก skill เบิลได้นะครับ หลังจากที่เพื่อนในทีมนะครับใช้ skill ulti นั่นเองทำให้ damage ค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของเปิดคัมภีร์ B BUNZO ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง B BUNZO กันด้วยนะครับ อย่าลืมสาระดีๆ มีอีกเยอะ